อย่างหลากหลายครับนี่มีโปรเจกต์อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวจะเอาเป็ดเทศมาลงครับใช่เป็ดเทศเทพราะเราในในไร่มะพร้าวเรานเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูสวนมะพร้าวครับโอ้หนังอ่ะมาดูสวนมะพร้าวก็ต่อเดี๋ยวมันยาวเกินเมื่อกี้ตัดไปรอบหนึ่งสวนมะพร้าวเป็นยังไงภายหนไปดูค่ะไปแะครับมาดูสวนมะพร้าวครับนี่ครับมะพร้าวนี่ตัดหญ้าไปครับเนี่ยมะพร้าวสองปีครับเนี่ยโตแล้ว ีครับมะพร้าวโตแล้วนะคะผักน้ำหอมครับสองปีพผักน้ำหอมพันธุ์บ, 1, บ้านแพ,พรวนะปลูกไว้สามร้อยต้นครับเนี่ยตัดยาวแล้วนี่มีต้นพุ่งเยอะมากครับเนี่ยผมถึงได้เลี้ยงหมูปา่าเลี้ยงหมูป่าเพราะว่าตันพุ่งเราเยอะมากแล้วก็ขาวใต้นะครับเรามีทั้งหญา้ามีทั้งพุ่งเนี่ยเยอะมากเลยในพื้นที่เจ็ดไร่กว่าเนี่ยเดี๋ยวเราโคบพุ่งให้ให้หมูป่ากินได้ทั้งวันเราลดต้นทุนนะครับเออทำทำ ย่างครับเพราะว่ามันอยู่ในที่เราอยู่แล้วเราไม่ต้องลงทุนอาหารหน,นี่จะมีบ,อบอ่อ,ยอยนยื่นะะอยู่ตรงนี้แหละร้อนจนะนจับปลาไปครับอันนี้มันเป็นตาบุญบอจับไปนี่เพิ่งหว่านภุเขาวเรียบร้อยแล้วลงลงยังไม่ได้ลงปลาครับเจะลงปลาพักบอ่อนไว้ก่อนหนามมาซึมเข้ามาเยอะ ไม่มีแล้วเนี่ยมะพร้าวเนี่ยครับสองสีดูสวงามมากครับโอเคปิดแล้วนะ